สวัสดีนะครับ เครือข่ายเกษตรพอเพียงนะครับ วันนี้นะฮะโค้ชท็อปได้มาอัปเดตนะครับข้าวหอมปทุมนะครับที่กำลังจะเกี่ยวอีก2 สัปดาห์นะครับจะเกี่ยวแล้วนะครับ ก็เห็นว่า เริ่มเหลืองนะฮะเหลืองปลายนะครับ วันนี้นะก็มาอัปเดตนะครับให้กับพี่น้องนะชาวเกษตรนะครับได้ดูนะครับว่าข้าวหอมปทุมนะฮะที่โค้ชท็อปได้ปลูกนี้นะครับ ก็ใกล้จะเก็บเกี่ยวแล้วนะฮะ ก็จะสังเกตดูว่า เดี๋ยวนะฮะโค้ชท็อปจะให้ดูนะครับ นี่ก็ตอนเย็นนะครับก็6 โมงกว่าแล้วนะครับก็มาอัปเดตให้กับเพื่อนๆนะครับพี่น้องชาวเกษตรนะครับได้ดูนะครับว่าข้าวหอมปทุมนะครับ อายุราวๆเนี่ยใกล้จะเก็บเกี่ยวแล้ว มีเม็ดลักษณะแบบไหนนะฮะ นี่นะครับ ก็จะเห็นว่ามันจะเหลืองเกือบทุกเม็ดนะครับ มีบางเม็ดยังไม่ค่อยเหลืองเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็จะเริ่มสุกแล้วนะครับเริ่มสุกแล้วนะฮะ น้ำหนักใช้ได้เลยนะครับหนักพอเลยนะฮะน้ำหนักใช้ได้นะ รวงข้าวก็จะย้วยลงใช่ไหม ย้วยลง นะครับเพราะว่าอะไรน้ำหนักข้าวเนี่ยฮะ เยอะแล้วนะครับ เห็นว่าหนึ่งรวงเนี่ยนะครับมีอยู่เป็น100 เม็ดเลยนะฮะ นะครับ นะครับ ก็เย็นๆแบบนี้นะครับ ก็ บรรยากาศดีมากๆนะครับสำหรับการมาดูต้นข้าวเนาะช่วงเย็นนะฮะช่วงกลางวันนะฮะอากาศมันร้อนนะครับก็ ไม่ได้ออกมานะครับ นะครับก็จะเหลืองนะฮะ ทั้งทุ่งเลยนะครับ เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆนะครับพี่น้องชาวเกษตรนะครับทุกท่านนะครับ ก็ ภูมิใจนะครับที่ได้ทำข้าวนะครับ เพื่อจะเก็บไว้ทานนะฮะเหลือก็ขายนะฮะเก็บเงินไว้บ้างนะครับก็จะหมุนเวียนกันไปแบบนี้นะครับ ข้าวอยู่ประมาณ4 เดือนก็สามารถเก็บเกี่ยวได้นะครับเราก็เก็บข้าวอยู่ประมาณ4 เดือนนะครับเพื่อเอาไปสีกิน พอหลังจาก4 เดือนไปแล้วเนี่ยจะได้ข้าวใหม่มาอีกนะครับก็จะหมุนเวียนแบบลักษณะแบบนี้นะฮะ ไปเรื่อยๆนะครับประหยัดนะการซื้อข้าวสารนะครับ ปลูกข้าวทานเองก็ต้นทุนนะประหยัดไปเยอะเลยนะครับ ก็ลองดูนะฮะก็ลองทำดูนะครับ ก็น่าจะได้ผลดีนะครับ วันนี้นะครับโค้ชท็อปขอแบ่งปันนะครับอัปเดต การปลูกข้าวหอมปทุมไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวคลิปนะใหม่ๆลงนะครับก็จะแจ้งไปที่เพื่อนนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย